ดื่มให้กับการเริ่มต้นใหม่ของเต้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออนะยกแก้วขึ้นมา
ร้อน
เต้ย เล่นเกมกันปะ
เกมอะไรอะครับ
ก็เกมที่จะทำให้เราสองคนน่ะสนิทกันมากขึ้น
นี่พี่อยากสนิทกับผมมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออนะขำๆกติกาง่ายๆเลย เกมเนี้ยชื่อว่า จริงหรือกล้า ถ้าเหรียญอะออกหัว พี่จะเป็นคนท้าเต้ยถ้าออกก้อยอะเต้ยเป็นคนท้าพี่ ก็คือพี่โยนเหรียญใช่ไหม เนี่ยถ้าเกิดมันออกหัว คือพี่จะท้าเต้ยว่าจริงหรือกล้าถ้าเต้ยเลือกจริงอ่ะ ก็คือพี่จะถามอะไรเต้ยก็แล้วแต่ เต้ยต้องตอบเป็นความจริง แต่ถ้าเกิดเต้ยเลือกกล้าพี่ให้เต้ยทำอะไรอ่ะเต้ยก็ต้องทำ ก็อย่างเช่นอ่ะ ถ้าเต้ยเลือกกล้าใช่ปะ พี่ไปบอกให้เต้ยอ่ะไปเต้นเต้นหน้าร้านเต้ยก็ต้องเต้น
โหพี่ถ้างั้นไม่เล่นแล้ว
เอ้า เล่นดิสนุกออก เริ่มเลยนะ อ่ะก้อย เต้ยเป็นคนเริ่มก่อน
ยังไงนะฮะ
ก็คือท้าอะไรพี่อ่ะก็ถามอ่ะจริงหรือกล้า
อ่ะจริงหรือกล้า
อ่ะ พี่เลือก จริงแล้วกัน
คือยังไงหมายถึงผมถามอะไรพี่ก็ได้เหรอ
ใช่ถามพี่มาเลย
โอเคแป๊บนึงนะ อืมพี่เคยอาบตัวนี้เลยไหม
เคย
จริงดิ
เออ
แล้วมีคนไหม
ก็ มีนะ
โหพี่แม่ง
ทำไมวะก็ปกติ
มาผมเล่นมั่ง ยังไงโยนขึ้นไปแล้วก็
อืม ได้อะไรอ่ะ
สิบเยน
หัว
สิบเยนคูหัว
พี่เป็นคนท้าท้าเต้ย
อ่ะอ่ะ
จริงหรือกล้า
อ่ะกล้าบ้างแล้วกันครับ
แน่นะ Hey Can I have three glasses?
グラスです。
นั่นไง
อ่ะ กินให้หมด
ก็แย่แล้วพี่หมดนี่ก็เมาดิ
ทำไมวะป๊อตเหรอ
ผมเมาง่ายอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยกินแก้วหนึ่งแล้วกัน อ่ะที่เหลือ กลืนดิ อมทำไมอ่ะ
ร้อน
เล่นต่อเลยนะ
อืม
เล่นต่อ
อ๋อเออแป๊บนึงครับ หัว หัวคือพี่โพี่อีกแล้วเหรอ แม่งอะไรวะ
จริงหรือกล้า
จริงแล้วกันครับ จริง
เต้ยเคยจูบกับผู้ชายไหม
ไม่เคยพี่
จริงดิ
พี่เคยเหรอ
เคย แต่ มันตอนเด็กนะ คือตอนนั้นน่ะพี่อยากรู้ว่าจูบมันเป็นยังไง พี่ก็เลยลองจูบกับเพื่อนดู คือพี่อยู่โรงเรียนประจำด้วยแหละมันเลยไม่มีผู้หญิงให้จูบ เฮ้ยเดี๋ยวตกลงนี่ ใครถามใครกันแน่วะเนี่ย
อ่ะต่อนะ ก้อย ทีนี้ตาผม จริงหรือกล้า
พี่เลิกกล้าแล้วกัน
แน่นะ
แน่
ชัวร์
ชัวร์
When you try something in different new way, it's much better than you expect.